สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับสำหรับคลิปนี้จะค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิปสวยๆจาก นักเดินทางฝึกหัดนะครับ หรือว่าช่อง TikTok Junior Johnny นะครับที่มีคลิปสวยงามมานำเสนอให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของดอยหลวงตากนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งดอยหลวงตากนี่ตั้งอยู่ที่วนอุทยานน้ำตกห้วยแม่ไข่นะครับตำบลทุ่งกระชออำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก นะครับ โดยมีระดับความสูงวัดจากน้ำระดับทะเล ความสูงวัดจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ ภูมิอากาศก็หนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ในส่วนคลิปตรงนี้นี่ก็จะเป็นลักษณะของเป็น เนินโล้นหลวงนั่นเองนะครับ ลักษณะของเนินโล้นหลวงก็จะมีลักษณะเป็นลานหญ้าสีเขียวกว้างใหญ่นะครับ นะครับ มีรูปร่างคล้ายตัวหนอนขดตัวนั่นเองนะครับ ซึ่ง สวยงามเกินบรรยายนะครับ ซึ่งถ้าเราขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วเนี่ย หมายถึงเราขึ้นไปพิชิตแล้วเนี่ยจะบอกคำเดียวว่า สุดยอดความสวยเกินจินตนาการเลยทีเดียวนะครับ สำหรับฤดูการท่องเที่ยวที่นี่จะเปิดให้ศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ ตั้งแต่มิถุนายนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ แล้วจะเปิดให้ขึ้นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็จะต้องทำการขอนะครับเราต้องมีการติดต่อเจ้าหน้าที่เดินนำทางด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดสามารถติดต่อสอบถาม กับวนอุทยานน้ำตกห้วยแม่ไข่ได้เลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณคลิปสวยๆนะครับจากนักเดินทางฝึกหัด นะครับ ที่นำคลิปสวยๆให้เราได้มารับชม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ